เอ้า เฮ็ดหยังล่ะยาย
โอ้ย ข้อยหาหม้องสิเทขยะ จั่งว่าสิเทหม้องใดได้นี่ เทิงขยะเปียก ขยะถุงพลาสติก โอ้ย ข้อยว่าข้อยเอาไว้แถวนี้ โอ้
ทางพี่ทางพี่
ๆๆไสล่ะ
ทางพี่ พี่ หาเบิ่ง หาเบิ่ง อยู่แถวพี่ล่ะอืม
โอ้ยพ้อแล้วพี่น้อง
อืม
มันมีทั้งขยะเปียก พวกขยะแห้งแหมพี่น้อง
อั่น จั่งใดนี่ เจ้าสิ เจ้าสิถิ้มจั่งใดนี่
จั่งว่านี่แหละ ก็เลยว่าหาวิธีการเดะพี่น้อง อันนี้มันเป็นขยะเปียกเนาะพี่น้องเนาะ
อา
อันนี้เป็นขยะที่เอาไปทิ้งแบบ
เอาไปทิ้ง บ่ต้องใช้ประโยชน์แล้วอืม
แม่นสิมี บ้านยายล้วนนี่จะมีถังขยะเนาะพี่น้องเนาะ
อืมอืม
ขยะแห้ง ขยะพวกถุงพลาสติกใส่ในนี้พี่น้อง แล้วเอาไปเทหม้องถังของเทศบาล เขาสิมีเทศบาลมาเก็บค่ะ
อ๋อมาเก็บแม่นบ่อืม
แม่นจ้าอันเนี้ย
ตัวนี้น่ะเป็นจั่งใดทีนี้
อันนี้เอาไปกินบ่แม่นเดะพี่น้อง
อ๋อ <chuckles>
เศษอาหารพี่น้อง เศษอาหารสิเทเข้าป่าเลยก็
อืม
หือ เดี๋ยวนกก็แฮ่งมาหลาย กาก็แฮ่งหลายพี่น้องเทิงนกเทิงกามาขี้ใส่บ้านสกปรก
อืม
โอ๊ย บ่ไหวเลย บัดนี้เทศบาลเพิ่นก็เลยมีนโยบายพี่น้อง
อืม
ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ไปไปเบิ่งกันแม่นค่ะ
เอาไปเฮ็ดปุ๋ยก็ได้แม่นบ่
สิเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยพี่น้อง แทนแทน
หม้องใดล่ะ หม้องใดน่ะ ถังอยู่ไสน้อ
หึ หึ
อ้อ
หึ เห็นไปพี่น้อง
ยังยังยัง
จะเห็นบ่จะเห็นบ่ แม่นนี่นี่นี่ต้นบักหุ่ง
อู้ย ต้นบักหุ่ง
ต้นบักหุ่ง บักทุเรียน
<chuckles> ทุเรียนบ่ไปบ่มา
ทุเรียนแบบ มันอยู่ อยู่ไกลพี่น้อง อยู่ไกลความเจริญ <laughs> นี่ไงถังขยะเปียก้พี่น้อง
<chuckles> โอ
บ่แม่นมาหาเห็ดเดะนี่
เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดนี่ เฮ็ดจั่งใดนี่
ถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพิ่นก็สิเอาถังแบบนี้แหละพี่น้องมา
อืม
สมมุติเนาะถังนี้มาถังดำมาแล้วเพิ่นก็สิตัดดากมันออก
โอ้เอาถังดำถังดำ ขนาดเท่าใดก็ได้แม่นบ่นี่
ขนาดเท่าใดก็ได้ หรือบ่ถังสีใดก็ได้พี่น้อง
อ๋อ สีใดก็ได้อันนี้
ถังพลาสติกแล้วก็ตัดก้นออก
แต่ตัวนี้ยายล้วนใส่
ขุดดินลงพี่น้อง
ใส่จักลิตรนี่ ใส่ ใส่จักลิตรนี่
จักลิตรก็ได้อันนี้
ยี่สิบนะ น่าสิเป็นยี่สิบลิตร
ข้อยว่าหนักเติบอยู่ดอก ข้อยเบิ่งแล้ว
<chuckles>
<laughs> หลายเติบอยู่ น่าจะมากกว่าหนึ่ง หนึ่งลิตรอยู่พี่น้อง
อืม
ตัดก้นมันออกแล้วก็ขุดดินลงพี่น้องใต้ต้นไม้ที่เราอยากให้มันเป็นปุ๋ยนะคะ
อืม อา
ขุดดินลง แล้วก็เอาถังเราวางลงไป อันนี้ยกขึ้นบ่ทันได้เดะพี่น้อง เพราะว่าเราขุดไว้โดนแล้ว
อา
นะคะ ฝังลงไประดับหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วรอดูว่าต้นไม้ของเรามันสวยไหม นี่มันเริ่ม ที่จริงยายล้วนขุดจากหม้องอื่นมาปลูกนะ ถ้ามันเกิดเลยนี่คือจั่งซี้นี่งามแล้ว
อืม
เสร็จแล้วมีฝาแม่นบ่พี่น้อง ป้องกันแมลงนะคะ ป้องกันนก ป้องกันหยังมันมาคาบออกสกปรก เอาขยะเปียกของเรา
เอา เศษอาหาร
เศษอาหาร ข้อยบ่อยากสิดมเลยพี่น้อง
อืม บ่เหม็นดอกมั้ง ถ้าถิ้มลงไป
เจ้ามาช่วยข้อยเปิดบ่เจ้า ว่า
<chuckles>
อุ๊ย บ่มึงเปียงพี่น้องพู้น เชื้อราทำงานอย่างดีนะคะ
โอ้โฮ
ของแท้เดะพี่น้อง มันบ่ได้น่าเกลียดเดะ
เป็นเชื้อรานะครับ
เห็นบ่คะ
บ่เหม็นบ่มีกลิ่นนะ
อื แต่เหม็นเหม็นพี่น้องอ่ะเอาลงนี่ละพี่น้อง
เอาลงไป
อืม
เกิดกระบวนการ
เกิดการหมัก
ย่อยสลาย
ย่อยสลายเชื้อจุลินทรีย์ทำงาน
หมัก
กลายเป็นปุ๋ย
ปุ๋ย
นะคะ ปุ๋ยอย่างดีเลย โอ้โหเหม็นนะคะ
ก็จะดูดซึมไปที่ต้นไม้
ใช่ค่ะ ต้นไม้ก็จะได้รับปุ๋ยตรงนี้นำปุ๋ยไปใช้เฮาบ่ต้องซื้อปุ๋ยเลยพี่น้อง
อ๋อ
เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีนะคะ ฝากติดตามยายล้วนแฟนเพจด้วยค่ะ นี่แหละถังขยะเปียกลดโลกร้อน เย็นสบายเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ เย็นสบาย ฝากติดตามยายล้วนแฟนเพจด้วยค่ะ เจอกันใหม่จ้า ว้าว